วัดต้นเกว๋นต้นแบบอนุรักษ์สถาปัตยกรรมล้านนา รางวัลจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ตามชื่อของต้นไม้คือต้นเกว๋น สร้างเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า สมัยพระเจ้ากาวิโลรส เจ้าหลวงแห่งนครเชียงใหม่ เป็นต้นแบบของอาคารหอคำหลวงในอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ วัดนี้ไม่มีพระภิกษุจำพรรษา เพราะใช้เป็นที่พักแรมในขบวนอัญเชิญพระธาตุ จากวัดพระธาตุศรีจอมทองก่อนถึงตัวเมืองเชียงใหม่เพื่อทำพิธีมาวัดสวนดอก ขบวนจะพักอยู่ที่นี่ สามถึงเจ็ด วันเพื่อให้ผู้คนที่ย่านนี้ได้สรงน้ำ พระธาตุจอมทองเป็นพระธาตุองค์เดียวในประเทศไทยที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ส่วนพระธาตุองค์อื่นจะถูกฝังไว้ที่ฐานเจดีย์ และที่ศรีลังกาก็มีพระธาตุเขี้ยวแก้วที่สามารถเคลื่อนย้ายได้เช่นกัน มีนักท่องเที่ยวนิยมมากราบพระ ไหว้พระในวิหารและแต่งชุดล้านนาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก หากมีโอกาสไปเที่ยวเชียงใหม่ ก็ไปเที่ยวและทำบุญ เพื่อไว้บำรุงรักษาวัดนะครับ